สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามากินข้าวกันที่บ้านชิดกรุงกุ้งเผานะคะ วันนี้
สามโคกสามโคก
อยู่ตรงสามโคก ข้างในตอนนี้เราอยู่ในตลาดสามโคกนะคะ เดี๋ยวเราจะ
ไม่ใช่ค่ะ ตลาดอิงน้ำค่ะ
อ๋อตลาดอิงน้ำนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
ก็คือเราต้องมาซื้อลอตเตอรี่กันก่อน
ข้างในนี้ก็มีของขายเยอะเลยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สามโคกปทุมธานีนะคะ ขับรถจากกรุงเทพมาประมาณ1 ชั่วโมง
นิด
แล้ววันนี้เราก็จองกุ้งเผาก่อนที่จะมากินที่บ้านชิดกรุงกุ้งเผาเนี่ยเราต้องจองกุ้งกันก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าจะมาแบบ นึกอยากจะมาก็มานะ มันจะต้องจองกุ้งกันก่อน
5 ตัว
เราจองกุ้งกัน5 ตัววันนี้
แล้วทางเข้าร้านนะคะ บ้านชิดกรุงก็จะต้องเข้าผ่านมาทางตลาดอิงน้ำเนี่ยสองข้างทางจะมีของขายเยอะแยะมากมาย ให้เดินช้อปปิ้งกันเล่นๆก่อน แล้วเดี๋ยวขาออกก็ช้อปปิ้งอีกรอบนึง
ช่วงนี้ก็หน้าร้อนก่อนจะมาก็ทาครีมกันแดดกันนิดนึงนะคะ ยังไม่มีสปอนเซอร์เข้าครีมกันแดด เดี๋ยวเราก็ มีอะไรนะจะขายอะไรหรือเปล่า
ครีมทาฝ้า
ครีมทาฝ้า
โอ้ มีท่าน้ำด้วยอ่ะ
ตรงไหนนะที่เราไปแล้วมันอยู่ท่าน้ำอย่างเงี้ย ตอนนั้นที่เราไปกันอ่ะ อัมพวา อัมพวา ตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับตลาดน้ำอัมพวา
โอ้ยมีปลา มีปลาด้วย ดูดิ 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 ดุกดุกดุก
ปลากระดีอันนี้เขาเรียกปลากระดี
น่ารักอ่ะ ดูดิ
ลงไปดูสิ เดินลงไปดูนิดนึง ระวังตกน้ำลงไปนะ คือร้านอาหารแถวนี้เยอะมากเลย แล้วก็อยู่ใกล้กับกรุงเทพด้วย เรามากันแค่1 ชั่วโมง เราก็ได้เที่ยวแล้ว
มีปลาน้ำใสมากเลยจี๊บ
ของกินก็เยอะเลยนะคะ
นี่นะคะ ตลาดอิงน้ำสามโคก
โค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 
โอ้โห วิวสวยมากๆเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงๆมันดูแล้วมันก็คล้ายๆกับที่ตลาดน้ำอัมพวาเนาะ
ไม่คล้าย เพราะว่าอัมพวามันจะดูเป็น
เฮ้ยดูปลาตรงนี้ดูปลาตรงนี้ นี่ข้างล่างดูเด็กเขาให้อาหารปลาอยู่
โอ้ น้ำใสนะเนี่ย
สปอนเซอร์ครีมกันแดดยังไม่เข้างั้นเราเข้าร่มกันก่อน
ดาวมีจานด้วย
จานชามกระเบื้องเดี๋ยวเราซื้อกลับบ้านกันดีกว่านี้ อย่างนี้ใบเท่าไหร่อะคะ เท่าไหร่คะ25 บาท
นี่ก็น่ารักดี
มาถึงปุ๊บก็ช้อปปิ้งได้เรียบร้อยแล้ว
ชุมชนริมน้ำน่ารักมากเลย นี่มีร้าน
โอ้ตรงนู้นมีทางเดินจริงๆมันเหมือนมีทางปั่นจักรยานด้วยนะคะสำหรับคนที่
คาเฟ่
ชอบขี่จักรยานก็จะมีซอยเล็กๆปั่นจักรยาน
ที่นี่ตรงที่มันดูสงบอะมันไม่วุ่นวาย
หรือวันนี้คนน้อยหรือเปล่าเพราะว่า วันอาทิตย์ด้วยป่ะ
อาจจะเป็นไปได้ที่ว่ายังเช้าอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
ถูไหมล่ะทั้งนั้น
คือต้มยำดีกว่า
ต้มมาดันนะ
ต้มมะดันอร่อย
เมนูแนะนำเยอะเลยนะคะ
แล้วก็เอาเมื่อกี้ข้าวผัดอะไรข้าวผัดชิดกันเหรอ
ข้าวผัดชิดกุ้ง
เออชิดกรุง
ข้าวผัดใส่มันกุ้ง
อ๋อเอาเปล่าคุณ
อยากเอาข้าวผัดชิดกรุง
เออ
เอาจานเล็กมีไหมคะ
ก็นี่ไงที่พี่บอกกะหล่ำอร่อยไม่ใช่
อ๋อเอากลาง
เดี๋ยวมัน
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นรูปหอยแครงอะไรเนี่ยหอย
เอ้ยแต่ไม่มีเล็กเนาะ
เฮ้ยเอาหอยแครงแซ่บ
แครงแซบดูสิ อันนี้หน้าตาดีหอยแครงแซบ
หอยแครงแซ่บคืออะไรอ่ะ
เอาหอยแครงแซ่บ
เอาไหม
มันใส่อะไรอ๋อน่ากินเอาหอยแครง
เอา
นี่ไงมีผัดสตอกุ้งสับ
โอ้นี่
อ่า
เตอร์ช่อนลุยสวนยายแมน
เฮ้ยหรือว่าเราจะลด
เปล่า
กุ้งวะ
น่ากินทุกอย่างเลยอ่ะ
เอาไปเถอะแกกินกุ้งก็กินไป
กินก็หมด
แล้วน้ำสับปะรด
เฮ้ย
มันหวานมากไหม
นี่อะไรโอ้โห
เขาเผาไปแล้วไม่ทันละ สั่งต้มยำไปแล้ว
รายการอาหารเขาน่ากินมากเลยนะคะถ้ามาก็อย่าสั่งกุ้งเยอะเผื่อสั่งอาหารอย่างอื่นด้วย
เอาอีกเปล่า ตอนนี้ใส่บวยนั่นน่ะ
ก็แม่กิน
ดูโอ้โห
ใส่แก้วมา
ใช่ไหม
หอยแครงแซ่บ
หอยแครงแซบ
หยิบชิปปลามัน
นี่นะคะหอยแครงแซบ เห็นไหม แซบ ปลาทูต้มมะดันนะคะ
ต้มมะดัน ใหญ่อันนี้
นี่ตรงช่วงท้องมันนี่เป็นปลาทูยักษ์ต้มมะดันนะคะเรามาดูกุ้งกันนะคะ
มาก
อันนี้กุ้งที่ นี่ไซส์กี่กิโลนะคะอันนี้
2 ตัวโลจ้ะ
2 ตัวโลนะคะ
โอ้โห
ลองยกขึ้นมาดูได้ไหม
ดู ใหญ่มาก
ปกติโปรโมชั่นนี่มีอยู่ตลอดหรือเปล่าคะ 2
มีอยู่เรื่อยๆค่ะแต่ต้องติดตามไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าโปรโมชั่นของเรามีสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อ๋อสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่วันนี้ที่เรามากินคือ2 ตัวโล
ไซส์นี้
ไซส์นี้แล้วก็ซื้อ2แถม1จับอย่างนี้ได้ไหมคะ นี่ค่ะ เทียบกันหน้า
ใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากซึ่งเดี๋ยวเราจะกินตัวนี้
ดี
ถ้าสนใจก็มากินกันได้ที่บ้านชิดกรุงกุ้งเผานะคะ ตรงนี้อยู่ที่สามโคก แล้วปกติมีใหญ่กว่านี้ด้วยป่ะคะ
มีตัวละ6 ขีดค่ะ
ตัวละ6 ขีดเลย
ใช่ อันนี้ต้องโทรมาจองก่อนค่ะ เพราะว่ามีน้อย
อ๋อ
ตักอ่ะอันแรก
อันเนี้ยเหรอ
นี่คือกล้ามกุ้ง
ตักให้เธอหน่อย
ของเรา กุ้งของเรามาแล้ว
รออ่ะ
นี่ อันนี้คือสามตัวโลเหรอคะ
อันนี้เป็นตัวเล็กก่อน
ใช่อันนี้ตัวใหญ่
อันนี้คือตัวเล็ก3ตัวโล
เหลืออันนี้ตัวใหญ่
ไม่ใช่หรอก
มันเน้นๆนี่คือ3ตัวโลไอตัวนี้คือ2ตัวโล
ไม่ใช่นี่ตัวเล็กนี่สาม
ไซส์มันก็เลยต่างกัน
ลุย
ด้วย
ลุย
แกะเดี๋ยวก่อนกลัวไอ้
ดูเนื้อปลาทู
ตัวนั้นมันไหม้ไงมันไหม้ ไอ้
อืม
นี่นะคะ
เห็ด ตรงไหนต้องตักไอ้นี่ก่อน
ต้องกินกับข้าวสวยข้าวเปล่า
มันเยิ้มมันเยิ้ม ยังร้อนแกะ
ร้อนร้อนร้อน
เรายังอยู่ที่ปลาทูนะคะ
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ร้อนนะ
ยังร้อนอยู่
ปลาทูหอมมาก
มือ
ร้อนแต่ไม่ได้ร้อนขนาด
ในขณะที่ฉันยุ่งกับกุ้งดาวก็กินแต่ปลาทู
อ้าว นี่นะคะ
เดี๋ยวหล่นตุ๊บลงไป
ดูวิธีการกินเนื้อกุ้ง นี่เนื้อดีอ่ะไม่แข็งอ่ะ
แล้วดีไหมรีวิวสิ
เนื้อดีมาก เพราะว่าปกติแล้วถ้ากุ้งตัวใหญ่ไปเนี่ยเนื้อมันก็จะแข็ง กินข้าวเสร็จแล้วไปไหนกันต่อดีข้างในมี
ไปซื้อขนม
อันนี้ในตลาด ขับรถ1 ชั่วโมงนะคะไปซื้อขนมครกกันหน่อย ขนมครกมีรสอะไรบ้างคะ รสต้นหอมเป็นรสต้นตำรับโบราณนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกินรสอื่นรสเดียวพอแล้ว ถ้าใครมาตลาดสามโคกให้แวะมาที่ร้านนี้นะคะ
ไม่ได้มาคือไม่ถึง
ไม่มาไม่ถึงนะคะพี่บอกมาแล้วไม่มากินไม่ถึงนะคะอ้าวงั้นต้องชิมให้ดูป่ะว่าชิมว่าอร่อยเปล่า อ๋อปากพอง
ถ้ากินอันนี้ฟัน
ไหนขอถ่ายรูปหน่อย
เดินไปซื้อให้ครับยกถุง
พี่บอกว่าถ้ามาแล้วไม่มากินไม่ถึงนะคะ ตลาดอิงน้ำอ่ะชิม เป่านิดนึง แสดงว่าสดจริงเพราะว่าร้อนอยู่ ทำสดใหม่นะคะ
นี่ไง
กะทิเข้มข้น
นี่วางไว้นี่ก่อนนะ
อร่อยมาก ขอบคุณมากค่ะ
ขอถ่ายรูป ยูทูบเบอร์หน่อย
อร่อย